การแยกขยะมันมีที่มาที่ไปของเขาอยู่น้องวิว
ไม่เรามุมนั้น ฟ้าไม่สวยเลยอ่ะ วันนี้มันไม่ค่อย ชัวร์
หนึ่งเช้าที่ทุกท่านได้ปล่อยตัวออกไปแล้วก็ได้เดินทางอย่างมีความสุขนะครับถือว่า เลิกงามยามดีนะครับ มีฝนมหาฤกษ์ ครับเดินทาง downhill ก่อนในช่วงแรกนะครับ ค่อยๆเนิบๆนะครับ วิ่งลง downhill ไม่เอิกกระเริกมากนัก เอิกกระเริกมากนักนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านบนนะครับ ตรงเข้าไปเลย ที่แล้วหรือเปล่านะครับที่1 ชั่วโมง 32 นาที นั่นอันดับแรกของไทยอะค่ะ เดี๋ยวรถจะออกแล้วนะ เอามาวิ่งเลยเข้ามาเลยครับวิ่งเลยเข้ามาใกล้ๆ
เปิดใช้งานได้นะครับ เปิด test ดูซิเราลองใช้งานได้ดีไหมนะครับ
ลอง test เช็คแล้วนะครับว่ายัง
เหลืออีก4 นาที เส้นทาง ที่ต้องรับ สุดท้ายก่อนนะเราเหลือเวลาประมาณ ไม่ถึง1 นาทีประมาณ7 นาทีนะครับ มีข้อมูลที่จะแจ้งขึ้นมา ตอนนี้มีข้อมูลให้ข้อมูลใหม่แต่อากาศวันนี้ ที่ดีครับมีฝนถ้ามีฝนแปลว่าน่าจะมีเมฆแล้วก็แดดให้ลงตัว เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกที ช่วงปล่อยตัวไปช่วงปล่อยตัวนะครับ ถนนแบบนี้แหละถนนลาดยางถ้าฝนหยดลงมาเดี๋ยวเดิน วิ่งไปเรื่อยนะครับค่อยๆเคาะไปถนนช่วงแรกไม่มีลาด
นะครับขอให้ทุกคนนะครับเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็เราหวังว่าจะได้เจอทุกท่านเลยนะครับที่เส้นชัยแห่งนี้นะครับอยากจะเห็นแบบการจบรอย3 2 1โชคดีครับทุกคนเลยครับ โชคดีครับ
ครับ โชคดีครับ
ทุกๆคนเลย
โชคดีนะครับ
โชคดีครับทุกคน
สนุกครับ
ความสุขในเส้นทางนะครับ
โชคดีครับวิ่งสนุกนะครับ
ดูแลตัวเองดูแลเพื่อนๆด้วยนะครับ
ฝากพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่เส้นชัย
พลาดกันไม่เจอออกไปแล้ว มีสะพานสลิง เยี่ยมยีนเยี่ยม พี่นี่ฮะ มาแล้วครับดาวลงมาแล้ว ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อุตส่าห์ขับรถมาจากปากช่องมาเชียร์จีนะเนี่ย <laughs> เติมหน่อย เฮ้ยอากาศมันดีมากแล้ว มัน
ไปครับ เดิน โอเค Right here waiting for you again. พอมาเลยครับ ฟินาเล่มากเลยมึงเอ้ย
ตอนนี้ถึงจะมีคนอยู่ไม่มากนะครับ แต่เราส่งใจ นะครับ ให้กำลังใจน้องนุ๊กขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องนุ๊กของเราอันดับที่
ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟ
4 นะครับ
ปิด
สุภาพสตรีสุภาพสตรีของเราอันดับที่ 4 ยินดีด้วยเก่งมากๆเก่งมากๆเลขวิปของน้องนุ๊ก